Hi student สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับ teacher บุญถมคนเดิมอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเด็กๆ มาพบกันวันนี้ teacher จะพาเด็กๆไป ตามหาตัวเลขที่หายไปนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไป เราต้องไป conversation กันก่อนนะคะ วันนี้เสนอคำว่า excuse me แปลว่าขอโทษค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ excuse me ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ เช่น เวลาเราเดินชนเพื่อน โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเราก็บอกว่า excuse me ขอโทษค่ะ ขอโทษครับนั่นเอง โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน เราต้องไปฝึกอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกใครตอบได้คะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือ First of all, it's time to do a brain wave นั่นเองนะคะ เริ่มแรกเป็นการลับสมองค่ะ เอ เด็กๆจำได้ไหมคะ teacher ให้เด็กๆระบายสีตัวเลขอะไรไปคะ ใครตอบ teacher ได้คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าจะเป็นเลขอะไรที่เด็กๆระบายสีไปแล้วนะคะ เลขอะไรคะ เลข 7 นั่นเองเด็กๆพูดตาม teacher ค่ะ เลข 7 อีกหนึ่งรอบค่ะ again please เลข 7 ใช่ค่ะ เด็กๆระบายสีไปหรือยังคะเลข 7 ไม่รู้เหรอ ใช่ค่ะเอาอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวค่ะ ปิ้ง อันนี้เขาเรียกว่าเลขอะไรคะ เลขอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก teacher ได้ยินเสียงเด็กตอบด้วยนะคะ นั่นก็คือ เลข 4 นั่นเองค่ะ four 4 เด็กๆพูดและออกเสียงตามนะคะ เลข 4 Arabic four 4 เก่งมากๆค่ะอ้าว teacher จะให้เด็กๆดูค่ะสองตัวนี้นะคะ ระหว่างเลข 7 กับเลข 4 ค่ะ เด็กๆระบายสีอะไรไปคะ ติ๊กตอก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 เอ๊ะใครตอบ teacher ได้นะ ตอบพร้อมๆกันนะคะ นั่นก็คือ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือเลข 4 นั่นเองที่เด็กๆ ระบายสีไปแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาตัวเลขกันนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ Are you ready? ถ้าพร้อมแล้วตาม teacher ไปเลยค่ะ Let's go ค่ะ เด็กหลังจากที่เรา conver ไปเรียบร้อยแล้วลับสมองไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถึงเวลาที่เราจะไปตามหาตัวเลขกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปตามหาตัวเลขกัน เราต้องมาฝึกนับตัวเลขกันก่อนนะคะ เด็กๆพูดและออกเสียงตาม teacher นะคะ เริ่มค่ะ เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง เลข 2 อีกรอบค่ะ เลข 2 ถัดมาค่ะ เลข 3 เลข 3 ถัดมาค่ะ เลข 4 เลข 4 ถัดมาค่ะ เลข 5 เลข 5 ถัดมาค่ะ เลข 6 เลข 6 ถัดมาค่ะ เลข 7 เลข 7 ถัดมาค่ะ เลข 8 เลข 8 ถัดมาค่ะ เลข 9 เลข 9 เอ๊ะแล้วตัวสุดท้ายล่ะคะ ใครตอบ teacher ได้คะ คือเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือเลข 10 มี 1 กับ 0 นะคะ เดี๋ยวคราวนี้เรามานับเป็นภาษาอังกฤษบ้างนะคะ เด็กๆ ช่วย teacher นับด้วยนะคะ one 1 two 2 three 3 four 4 five 5 six 6 seven 7 eight 8 nine 9 10 10 โอ้โห เด็กๆ นับตัวเลขไปแล้ว1ถึง10 ใช่ไหมคะ คราวนี้เด็กๆ สังเกตดูตัวเลขของ teacher ให้ดีๆนะคะ ว่าตัวเลขไหนหายไป เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันค่ะ กับ teacher นะคะ ไปเล่นเกมตามหาตัวเลขกันนั่นเองค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตาม teacher ไปเลยค่ะ มาค่ะเด็กๆ ดูแถวแรกเด็กๆ ดูแถวแรกก่อนนะคะ แถวอื่นเด็กๆ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะคะ ปล่อยเขาไว้ก่อน เรามาดูแถวแรกค่ะ แถวแรกเลข1เดี๋ยวพูดตามนะคะ one หนึ่งถัดมาค่ะ ไม่มีตัวเลขค่ะ ตัวเลขหายค่ะ ถัดมา three 3 three 3 เลข 3 นะคะ เด็กๆสังเกตดูให้ดีค่ะ เลข 1 เลข 3 เอ๊ะตัวเลขที่อยู่ตรงนี้ค่ะเด็กๆ เป็นเลขอะไรคะ ใครตอบ teacher ได้เอ่ย ใครตอบ teacher ได้แล้ว ให้ยกมือพร้อมๆกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ one two three hand up ค่ะ โอ้โห เด็กๆหลายคนยกมือตอบเลยค่ะ นั่นก็คือเลขอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วค่ะ เลขอะไรเอ่ย เลข 2 ใช่หรือเปล่าคะ ตาม teacher ไปดูกันนะคะ แอบดูก่อนนะ แอบดูก่อน อุ้ย ใช่หรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่านะ ดูนะดูนะดูนะ ปิ้ง ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเลขอะไรคะเด็กๆ เลข 2 นั่นเอง พูดค่ะ เลข 2 เลข 2 นี่ค่ะ เลข 1 ถัดมาก็จะเป็นเลข 2 นะคะที่หายไป แล้วก็เลข 3 เลข 3 แล้วถัดไปเป็นเลขอะไรนะ ใครตอบ teacher ได้คะ เด็กๆขยับมาข้างล่างค่ะ อีกแถวที่ 2 นะคะ แถวที่ 2 ค่ะ เลขอะไรนะที่มันหายไป เดี๋ยวเรามานับอีกหนึ่งรอบค่ะ เลข 1 เลข 2 เลข 3 ถัดมาเป็นเลขอะไรคะ ใครตอบ teacher ได้เอ่ย ใครตอบคะ teacher ได้ยินเสียงเด็กตอบแล้วค่ะ เลขอะไรนะ อ๋อ มีเด็กบอกว่าเลข 4 ใช่หรือเปล่าคะ ไปแอบดูก่อนนะ ไปแอบดูก่อนนะ ปุ๊บ อุ๊ย ใช่หรือเปล่าอะ เด็กๆช่วย teacher นับก่อนนะ teacher จะเปิดนับนะคะ one two three ปิ้ง อุ๊ย เลขอะไรคะ เลขอะไรคะเด็กๆเลข 4 นั่นเอง เด็กๆพูดค่ะ เลข 4 เลข 4 four 4 เก่งมากๆเลยค่ะ เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 ตรงนี้เป็นเลขอะไรคะเด็กๆ teacher ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เลขอะไรคะ ใครตอบ teacher ได้เอ่ย ช่วยตอบหน่อย อยากรู้จังเลยค่ะ เลข 7 แล้วถัดมาเป็นเลขอะไรนะ เนี่ยถึงจะมาเป็นเลข 9 เลขอะไรคะที่อยู่ตรงกลางระหว่างเลข 7 กับเลข 9 ติ๊กตอก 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 ใครตอบได้คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ๋อ ได้ยินเด็กตอบแล้วค่ะ หลายคนเลย นั่นก็คือเลขอะไรนะที่เหมือนแว่นตาคะ ถูกต้องค่ะ เลข 8 นั่นเอง แต่จะใช่เลข 8 หรือเปล่า เราไปแอบดูกันนะคะ teacher ขอแอบดูก่อนนะ โอ้โห จริงๆด้วยค่ะเด็กๆ เหมือนแว่นตาเลยค่ะ จริงหรือเปล่ามาแอบดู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  อุ๊ย เห็นหรือยังคะ เห็นหรือยังคะ ยังไม่เห็นใช่ไหมคะ นั่นก็ one two three ปิ้ง โอ้โห นั่นก็คือเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เลข 8 นั่นเอง เลข 8 นะคะที่หายไปเขากลับมาหาเพื่อนๆเขาแล้วค่ะเด็กๆพูดตามค่ะ เลข 8 เลข 8 อีกหนึ่งถัดมาค่ะ เลข 9 เลข 9 สุดท้ายก็เป็นเลข 10 นั่นเอง โอ้โห ปรบมือให้ตัวเองรัวๆเลยค่ะ เก่งมากๆค่ะ เก่งทุกๆคนเลยนะคะ เด็กเล่นเกมทายตัวเลขที่หายไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนนับตัวเลขกันอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมหรือยังคะ เด็กๆพูดและออกเสียงตาม teacher ด้วยนะคะ one หนึ่ง two สอง three สาม four สี่ถัดมาค่ะ five ห้าเลื่อนมือมาค่ะ six หกถัดไปค่ะ seven เจ็ดถัดมาค่ะ eight แปดถัดมาค่ะ nine เก้าสุดท้ายแล้ว 10 10 10 10 เลข 10 มี 1 กับ 0 ค่ะ ก่อนอื่น teacher ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยดูแลเด็กๆ ขณะทำกิจกรรมเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ขอบคุณมากๆนะคะ เด็กๆ หยุดอยู่บ้านดูแลรักษาสุขภาพกันทุกๆ คนด้วยนะคะ ออกนอกบ้านอย่าลืมสวมใส่แมสหยิบจับอะไร ล้างมือด้วยนะคะ Wash your hand ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป บ๊ายบายค่ะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and a cup of good cheer. Good tidings we bring to you and your kin.
Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.